สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอาล่ะนะครับ เราเห็นสไลด์นี้นะครับ เราจะดูนะครับว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ สิ่งที่เราจะได้จากงาน Fight Your Fat ครั้งที่ สิบ นี้กันนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าผู้นำของเรานะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับที่มีรายได้มากกว่าหลักแสน ทุกคนล้วนแล้วแต่เคยผ่านคอร์ส Fight Your Fat มาแล้วทั้งสิ้นครับนะครับ แน่นอนครับว่าคอร์สนี้มีอะไรที่เราทุกคนไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับ ก็เชื่อว่าตอนนี้นะครับก็มีเพื่อนเราส่วนใหญ่สมัคร Fight Your Fat เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะยังมีบางคนนะครับที่ยังนะครับยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ Fight Your Fat จะมีประโยชน์กับเราอย่างไรนะครับ เพื่อให้เราไม่พลาดนะครับ เพื่อให้เราไม่เสียมาเสียได้เสียได้เอ่อทีหลังนะครับ ผมก็จะบอกเลยว่า Fight Your Fat ซีซั่นสิบ ครั้งนี้นะครับ มีอะไรพิเศษกว่าครั้งทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆครับ เพียงแค่วันนี้นะครับ เราสมัคร Early Bird นะครับ เราสมัคร Early Bird หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ในช่วงเวลา ยี่สิบห้า มกราคม จนถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกไม่กี่วันเท่านั้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับยังมีเวลาอยู่นะครับ เพียงแค่สมัคร หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และเราได้ Early Bird ในช่วงนี้นะครับ เราจะได้นะครับ สินค้า Flow Pineapple Lime นะครับ ไปทานทันทีเลยนะครับ ในราคาค้าปลีกอยู่ที่พันกว่าบาท ราคาสมาชิก เก้าร้อย บาท ถูกต้องครับ สมัคร หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เหมือนกับว่าได้ขึ้นมา เก้าร้อย บาทแล้ว คุ้มแล้วใช่ไหมครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่งาน Fight Your Fat ครั้งที่ สิบ ครั้งนี้ จะแตกต่างจากงาน Fight Your Fat ครั้งที่ผ่านๆมานะครับ คือนะครับ เพื่อนๆเคยเจอคำถามเหล่านี้ไหมครับนะครับคำถามนะครับที่นะครับเราไปหาคุณหมอและเราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆกับคุณหมอมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว่าโรคเกิดจากพันธุกรรมนะครับ ทุกคนไม่สามารถหนีจากการเป็นโรคเสื่อมได้นะครับ คุณหมอมักจะบอกว่ายาเท่านั้นนะที่สามารถรักษาโรคเสื่อมได้นะครับ หรือบางครั้งครับโรคเสื่อมเป็นโรคแล้วไม่มีวันหายคุณต้องเป็นโรคนั้นไปตลอดชีวิตนะครับ หรือนะครับหมอไม่ให้ทานอาหารเสริมเพราะหมอไม่รู้ว่าอาหารเสริมแท้ที่จริงแล้วคือสารอาหารหรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้ครับถ้าเราเคยเจอคำถามเหล่านี้ ลูกค้าเราเคยเจอคำถามเหล่านี้ ผู้ป่วยเราเคยไปปรึกษาหมอ แล้วเคยเจอคำถามเหล่านี้ เป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะตอบอย่างไรครับนะครับ แน่นอนครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีความรู้เหล่านี้อยู่แล้ว เราตอบได้สบาย เราตอบได้ไม่ยากเลยนะครับ แต่หากวันนี้ครับ เราจะให้ลูกค้าของเรา เราจะให้ผู้นำของเรา มีนะครับประสบการณ์การได้รับฟังคำตอบเหล่านี้โดยตรงจากบุคคลที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือคุณหมอโดยตรงเลย ดีไหมครับ แน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้ครับ นอกจากความรู้แล้ว จะก่อให้เกิดความเชื่อมั่นที่มากกว่าที่บางครั้งเนี่ยเราเป็นคนพูดเองซะอีกนะครับ แน่นอนครับ งาน Fight Your Fat Season สิบ ครั้งนี้นะครับ เรามีการเชิญนะครับนายแพทย์นะครับธนศักดิ์ยิ้มเกิดนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าหมอป๊อปนะครับ ท่านเองนะครับเป็นบุคคลนะครับที่ ได้รับการยอมรับในแบบวงกว้างเลยนะครับเป็นที่รู้จักกันในในประเทศไทยเลยนะครับเพราะท่านเองเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับศูนย์สุขภาพโภชนะบำบัดครบวงจรนะครับก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Diet Doctor Center นะครับเอ๊ะแล้วในการเกิดนะครับศูนย์นี้เกิดขึ้นมาความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณหมอป๊อปของเรานะครับที่เป็น guest speaker ของเราครั้งนี้นะ นะครับท่านเองเคยป่วยเป็นโรคเสื่อมมาก่อนนะครับแน่นอนครับคุณหมอป่วยคุณหมอก็ใช้ยานะครับแต่การที่คุณหมอป่วยแล้วคุณหมอดูแลเรื่องของการใช้ยาคุณหมอกลับพบว่ากระบวนการการใช้ยามันขัดกับ concept ของการรักษาโรคที่ต้นเหตุครับนะครับยิ่งคุณหมอมีการเรียนรู้เรื่องของโรคเสื่อมที่ท่านเองเป็นมากขึ้นนะครับและได้เรียนรู้เรื่องของกระบวนการการรักษาสมัยใหม่ท่านพบเลยว่ามันแอบ conflict กันนะครับจนท่านเองก็เรียนรู้มากขึ้นนะครับศึกษามากขึ้นแล้วพบเลยว่าแท้ที่จริงแล้วโรคเสื่อมต่างๆมันสามารถแก้ได้ด้วยโภชนะบำบัดนะครับที่เราคุ้นเคยกันคำว่านะครับกับคำว่าโภชนาการรีบอร์นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านเองก็ดูแลตัวเองจนสามารถหายจากการเป็นโรคเสื่อมได้และแน่นอนครับคุณหมอนะครับหมอป๊อปเองก็ได้มีโอกาสดูแลคุณหมอท่านอื่นๆนะครับที่ป่วยเป็นโรคเสื่อมเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับได้มีโอกาสดูแลคุณหมอท่านอื่นๆที่ป่วยเป็นโรคเสื่อมเห็นไหมครับคุณหมอเองนะครับก็ป่วยเป็นโรคเสื่อมได้นะครับซึ่งคุณหมอเรานั้นก็ป่วยเป็นโรคเสื่อมแล้วก็มีการใช้ยาอย่างมีวินัยนะครับอยู่แล้วมามากกว่าหนึ่งปีสามปีห้าปีพบว่าหายไหมไม่หายนะครับคุณหมอเรานั้นก็เลยได้พาตัวเองนะครับมาปรึกษา Diet Doctor Center นะครับจากคุณหมอป๊อปนะครับแล้วพบว่าจากโรคเสื่อมที่ทานยามากกว่าห้าปีไม่หายพอมีการเปลี่ยนแปลงโภชนะบำบัดพบว่าภายในหนึ่งเดือนคุณหมอหลายท่านกลับมีสุขภาพดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาเลยนะครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่นะครับ Diet Doctor Center สอนไม่แตกต่างจากโภชนาการรีบอร์นที่เราเคยเรียนรู้กันมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับในงานงานนี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดไฮไลท์เลยนะครับที่เราจะสามารถนะครับสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้จากบุคคลที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็คือคุณหมอป๊อปนะครับยิ่งเราสามารถพาทีมงานของเราเข้ามาเรียนรู้ได้ระหว่างเราพูดเราสอนกับให้ทีมงานเราเรียนรู้จากคุณหมอป๊อปโดยตรงเลยแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าเราสามารถมีลูกค้าที่เขาอ้วนอยู่นะครับเราต้องการที่จะมาคว้ารางวัลความสำเร็จก็ดีหรือเรียนรู้จากหมอป๊อปนะครับเป็นเวลาติดต่อกันสามชั่วโมงเลยก็ดีนะครับได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่คุณหมอเนี่ยจะมาถ่ายทอดเนื้อหาของคำว่า why we get sick นะครับทำไมเราป่วยทำไมเราถึงป่วยโรคเรื้อรังนะครับกับความอ้วนน่ากลัวกว่าที่คุณรู้เห็นไหมครับโรคเรื้อรังกับความอ้วนสัมพันธ์กันนะครับนี่คือสิ่งที่เรานะครับสอนถ่ายทอดกันนะครับอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคอร์สนี้ถ้าเราถ้าเราไม่ได้เข้าเราพลาดแน่นอนเลยนะครับดังนั้นครับนะครับคุณหมอป๊อปนะครับเป็นหนึ่งคนครับที่ต้องบอกตรงว่านะครับโค้ชซิงของเรานะครับโค้ชซิงเอ่อปรินจารุกุลวานิชกว่าจะเชิญมายากมากนะครับเพราะคุณหมอไม่ นะครับไม่เป็นวิทยากรรับเชิญให้กับบริษัทสินค้าหรือธุรกิจใดๆเลยนะครับเพราะว่าคุณหมอไม่ชอบเรื่องของเกี่ยวกับสินค้าที่มันไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานนะครับรวมถึงคุณหมอไม่ต้องการสนับสนุนข้อมูลที่บิดเบือนจากความเป็นจริงนะครับแต่คุณหมอป๊อปนะครับพอมารู้ว่าโภชนาการรีบอร์นของเรามีการสอนอย่างไรคุณหมอรู้เลยว่านั่นคือทางเดียวกับที่คุณหมอต้องการมาถ่ายทอดให้เราฟัง คุณหมอนะครับก็ได้มาดูสินค้าโภชนาการรีบอร์นของเราคุณหมอเลือกเลยว่านี่คือสินค้านะครับที่เป็นตัวเสริมที่สำคัญต่อการดูแลโภชนะบำบัดห่างไกลโรคนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับครั้งนี้นะครับปกติถ้าเราต้องการไปเรียนกับหมอป๊อปเป็นการส่วนตัวคอร์สละต่อหัวคือ สามพันห้าร้อย บาทครับเพื่อนๆนะครับแต่ครั้งนี้ครับสมัคร Early Bird มา หนึ่งพันเก้าร้อย ได้สินค้ามากิน เก้าร้อย เหมือนกับว่าเรานะครับอีกแค่พันเดียวเนี่ยได้เรียนกับหมอป๊อปคุ้มไหมคุ้มมากเลยนะครับต่อเนื่องสามชั่วโมงเลยนะครับแต่หากเราเป็นคนที่ตั้งใจจริงเชื่อว่าเราอาจจะสามารถคว้ารางวัล Fight Your Fat Season สิบ นี้เป็นของเราด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับเราเองจะเคยผ่าน Fight Your Fat แล้วหรือไม่ครั้งนี้เป็นครั้งที่คุณนะครับทีมงานนะครับและลูกค้าของคุณหรือผู้ป่วยของคุณพลาดไม่ได้เป็นอันขาดเลยนะครับยังไงนะครับเจอกันที่ Fight Your Fat Season สิบ ครับ